ที่ช้างเหรอแม่
ค่ะ
ทำไมตรงนี้มันถึงเหม็นจังเลย
ตรงนี้ใช่ไหมพ่อ พี่วินเดินเร็วๆหน่อยสิครับ กวินครับพ่อไปแล้ว เร็วๆครับโชว์เสือ ตามกวินไปเลยเพื่อนๆ โอ้ คนเยอะมากเลย โชว์เสือค่ะ คนเยอะมากเลย พ่อ
พ่ออยากเอาอาหารให้ช้าง พ่อรักด้วย แม่อยากเอาอาหารให้ช้าง
เขาแสดงกี่โมงพ่อ
โอ๊ยเหนื่อยขอซื้อ
แบงค์ย่อยแม่ไม่มีเลยจ่ายค่าทางด่วนให้หมดแล้วมาพ่อ
ช้างหน่อย
พ่อ ให้ไหม มีแบงค์ย่อยให้ลูกไหม
ขอซื้ออาหารให้ช้าง ช้างกินอาหารไหม
พี่เหมยกับกวินก็ ซื้อกล้วยให้ช้างกันนะคะ40 บาท
ครับเอาตะกร้าไปแล้วก็ซื้อให้ได้เลยนะคะ แม่ได้แล้ว
ก็ตามพี่เหมยกับกวินไปเลย ที่สวนเสือศรีราชาถ้าเรามาแต่เช้าหน่อยเราก็จะได้ชมการแสดงจระเข้เมื่อกี้จระเข้ แสดงไปแล้ว เรามาถึง 4:30 ไม่ทันจระเข้แสดงเลยนะคะ
เอาไปเส้นนี้หน่อย เอาไป
อุ๊ยเห็นไหมงวงเขาน่ะ เขาจุ๊บกินกล้วยเลยกวินงวงเขาน่ะ เห็นไหม
เหมือนไม่กลัว
เขาไม่มีมือแต่เขาใช้งวงแทนนะช้างน่ะ
ยังเขาเก่งมากเลย
เขาบอกว่ารีบป้อนเขาหน่อยเขาหิวมากเห็นไหมเขากินเปลือก
เอาไหม
เขากินเปลือกอันนั้นไปแล้วอ่ะ เขาหิวมากกวิน
เขาหิวมากเลยอ่ะเขาจะ
กวินช่วยป้อนฉันเร็วๆหน่อยได้ไหมฉันหิวมากแล้ว คำใหญ่ๆได้ไหมกวิน ฉันหิวมากเลยช้างเขาบอก เอาไปให้ตัวนั้นด้วยปะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เขากินเปลือกสับปะรดนะคะเนี่ย พี่เหมยตื่นเต้นมากเลย
เปลี่ยนเสื้อลายให้มันหน่อย
พี่เหมยถอดแมสก็ได้ลูก มาแม่เก็บไว้ให้
ไม่ แม่เมื่อกี้ช้างนั่นน่ะกัดมือกวินเลยอ่ะ
พอกระปอน จุ๊บมือ อุ้ยเขาหิวมากอะสิลูก เขาไม่กัดหรอกลูกเขาแค่หิวมากใช่ไหมพี่ช้าง พี่ช้างหิวมากเหรอ
แม่เมื่อกี้เคยบอกว่า พี่ช้าง
กวินเอามาให้เขากินอีกหน่อย พี่เหมยเธอป้อนฉันช้าเกินไปหรือเปล่า โอ้โหกวินเอาอีกเหรอ กวินดูท้องเขาใหญ่มากไหมเขาจุ๊บแล้ว งวงเขาจุ๊บจุ๊บกวินแล้วเห็นไหม งวงเขาจะเอากล้วยไปใส่ปากเห็นไหมปากเขากำลังเคี้ยวอ่ะลูกเห็นไหมน่ะ ปากเขาอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม เขาไม่มีมือไง ใช่ค่ะ เนี่ยเขาจะกินอิ่มไหมล่ะ
กินกล้วย
เอ้าอย่าโยนให้เขาสิลูก เขาต้องการให้เราป้อนไงถ้ากวินโยนให้เขาอ่ะ
ก็เยอะนะคะเขาก็กินได้
หรอ The elephant ใช่ไหม elephant ช้าง
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
โอ้โหกวินแม่ว่าป้อนเขาดีๆดีกว่าถ้าเราโยนแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าตัวไหนจะได้กินนะครับ กวินให้เขากินแบบป้อนดีกว่าไหม คำสุดท้ายพ่อป้อนเขากินหมดเลย เหมยเขาพูดกับเราได้ด้วยนะ ตัวเนี้ยเป็นลูกเขาเห็นไหมใบหูเขาใหญ่มาก
เปิดตา
โอ๊ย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 
อีหู เปิดตา
ช้างช้างช้างเหมยเคยเห็นช้างหรือ
แม่ เหมือนเล่นจับช้างดู
ใช่ใช่เขาแสนรู้มาก
ฮะ
ดูดิช้างช้างช้าง
เหมือนชอบช้าง
เหมยเคยเห็นช้างหรือเปล่าดูเขายิ้มตลอดเวลาเลยเขาจะเต้นด้วยนั้นน่ะ
เต้นดิเต้น
นี่เขากำลังเต้นดูดิ
เต้น
เขาเห็นเสียงเพลงเขาก็อยากเต้นนะดู
ทำไมเขาถึงเต้นไม่ได้อ่ะ
มีช้างกี่ตัวเนี่ย elephant ใช่ไหมภาษาอังกฤษว่ายังไงช้าง
Elephant
elephant เหรอภาษาอังกฤษว่าไงกวินภาษาอังกฤษว่าไงช้างเรียกเขาสิ
ช้างขอจับหน่อย แม่ทำไมช้างถึงไม่ให้เราจับอ่ะ
เขาจะเหยียบเรานะเพราะว่าโดนล่ามโซ่ไว้ช้างตัวใหญ่ถ้าเกิดเขาโมโหขึ้นมาน่ะเขากินขย้ำเราได้เลยนะดูเท้าเขาสิ ใหญ่มาก เดี๋ยวเขาจะหลุดไป ก็เลยต้องผูกเขาไว้ แต่ท้องเขาใหญ่มากนะเขากินเยอะมากเลย
โอ้
ปกติช้างเขาจะมีงา สีขาวนะ แต่เนี่ยเขาเป็นตัวเมียเขาก็เลยไม่มีงาหรือเปล่า
เขาเป็นตัวเมียอันนั้นตัวผู้
ตัวผู้เขาจะมีงาใหญ่มากงาช้างอ่ะ ดูกวินดูหูเขาดิ
อันนี้ตัวเมีย
หูเขาพัดไปพัดมานะกวิน
อันนี้ก็ตัวเมียตัวนู้นตัวผู้
หูเขาใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ
ขอดูหน่อยแม่เมื่อกี้
หูเขาใหญ่มากเนี่ยหูเขาอ่ะแล้วที่เขาออกมากินกล้วยนั่นคือ งวงช้างนะครับ
ใช่
ช้างจะใช้งวงไปจับอาหารเข้าปากตัวเองเห็นปากเขาไหม ปากเขาเล็กๆอยู่ใต้งวงน่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม
ด้วยหมด
เห็นไหม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวไม่เบาจมูกยาวๆเหลือกวางพวกมีเขี้ยวสายม่วงระวังนะมีหูมีตาหางยา
เด็กๆร้องเพลงช้างกัน อุ้ยเขาชอบเพลงนี้
วยาวยาว
เขาชอบเพลงนี้เขาก็เต้นให้เราด้วย เขาเต้นด้วย
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันสัตว์ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเหลือกวางพวกมีเขี้ยวสายม่วงระวังนะมีหูมีตาหางยา
มีหูมีตาหางยาวโอ้ยเขาชอบเพลงช้าง
ว
อ่ะเต้นให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวเขาก็เต้น
ทำไมถึงชอบเพลงช้างอ่ะ
ก็เพลงของเขาไง ก็เพลงของเขาไงคะกวินลองร้องเพลงช้างให้เขาฟังหน่อย
ช้าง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 มัน
พี่เหมยไปเต้นตรงนู้นดีกว่า ร้องเพลง
ช้างช้างช้างอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันแต่ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกปากงวงงวงเขี้ยวใส่ม่วง มีหูมีตาหางยาว
เก่งมาก
แม่เข้าไปแล้วอ่ะแม่
เขายังไม่แสดงเลยลูกเขารอก่อนท่านผู้ชมยังไม่เยอะเลย
ช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่า
สวนเสือศรีราชา
ช้างมันแต่ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกปากมีเขี้ยวสายม่ ง่วงตลอดนะมีหูมีตาหางยาว
ทำยังไงงวงช้างทำยังไงงวงช้าง
ทำนี้เต้นแบบเต้น
เห็นไหมก็เหมือนงวงมือเขาเลย เราไปให้ปลาตัวนั้นเต้นดีกว่าตัวนั้นเต้นเก่งกว่า
ทำไมอ่ะตัวนี้มันไม่ได้เต้น
นั่นไงตัวนั้นเขาก็เต้นเก่งนะดูดิ
แม่ก็ร้องเพลงให้เขาสิ เฮ้ยแม่อย่าไปดูอ่ะ
โอ้ช้างตัวนี้เต้นไม่หยุดเลยค่ะเพื่อนๆเด็กๆดูดิ เขาเต้นอยู่นะเนี่ย เขาเต้นเสียงเพลง โอ้โหเขาอารมณ์ดีมากเลยหลังจากเขากินอิ่มแล้ว แต่เขาโดนล่ามโซ่ไว้ ช้าง อ้าว เขากินเปลือกสับปะรดอยู่ อ๋อทำไมเขาเต้นสวยมากเลยอ่ะ เพลงช้าเขาก็เต้นช้าด้วยอ่ะ
Please don't walk in arena. Please step apart. Please don't walk in arena. Please step apart. Thank you. 表演马上开始，请不要走动。表演。